มหัศจรรย์แก้กรรมได้ เล่าโดยหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน สิงห์บุรี สอนกรรมฐานแก้กรรม เรื่องต่อไปนี้ พระอริยสงฆ์แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เมตตาเล่าไว้เอง เกี่ยวกับ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วสามารถแก้กรรมบางอย่างได้ ท่านเล่าถึง นายไกรพัฒนทายาท ทำงานอยู่ที่สำนักงานไร่ยาสูบ จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านเดิมของนายไกรอยู่จังหวัดแพร่ เข้ามาทำงานที่ไร่ยาสูบ โดยผู้จัดการคนก่อนรับไว้ และช่วยเหลือให้ความอุปการะ ตั้งแต่นายไกรกินตำแหน่งเสมียน จนเลื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัสดุ ต่อมา มีการก่อสร้างโรงเรือนต่างๆเพิ่มขึ้น ปรากฏว่าผู้จัดการคนใหม่ กับรองผู้จัดการไม่กินเส้นกันอย่างหนัก ส่วนนายไกร ยังคงทำหน้าที่บัญชีต่อไปตามปกติ อยู่มาคราวหนึ่ง ผู้สอบบัญชีตรวจพบว่า ผู้จัดการคนใหม่ทำทุจริตในหน้าที่ โดยยักย้ายวัสดุก่อสร้างไปใช้งานผิดประเภท ฝ่ายทางการก่อสร้าง จึงสั่งพักงานผู้จัดการคนใหม่ทันที ทำให้นายไกร เกิดความกลัดกลุ้มใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่า จะบอกข้อเท็จจริงเรื่องบัญชีได้อย่างไร ถ้าพูดตัวนายไกรต้องไปเป็นพยาน และถ้าพูดไปตามความจริงทั้งหมด ผู้จัดการคนใหม่ ก็มีหวังเข้าคุกอย่างแน่นอน แต่ท่านก็เป็นเจ้านายสายตรงของนายไกร ทำให้รู้สึกตัดสินใจอะไรลงไปยากลำบากเหลือเกิน เพราะ ถ้าจะให้ปากคำตามความเป็นจริงทั้งหมด ก็เท่ากับแฉโพยเจ้านายผู้มีพระคุณ แต่ถ้าหากจะให้พูดพลิกแพลงใช้เล่ห์เพทุบาย ช่วยเหลือผู้จัดการคนใหม่ ก็เท่ากับ ร่วมหัวกันโกงภาษีอากรของรัฐ ความกลัดกลุ้มใจขนาดหนัก เกิดจากนายไกร เป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์สุจริตต่องานในหน้าที่ ลงท้าย เมื่อหาทางออกไม่ได้ นายไกรจึงคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัว บอกกับภรรยาและลูกๆที่ยังเล็กว่า ตนจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เตรียมหีบห่อยาอันตรายติดตัวไปเสร็จ แล้วขึ้นรถยนต์ไปลงที่ตะพานหิน ซื้อตั๋วรถไฟเดินทางเข้ากรุงเทพ เดชะบุญคุณพระช่วย ระหว่างโดยสารอยู่บนรถไฟ มีอะไรบางอย่าง ทำให้นายไกรเกิดความร้อนอกร้อนใจ พอถึงสถานีลพบุรี ก็ลงเสียจากโบกี้ ไม่ไปถึงกรุงเทพ ตามที่บอกกับภรรยาว่า จะไปธุระราชการ ติดต่อกับหน่วยงานในกรุงเทพนิดหน่อยเท่านั้น แต่ระหว่างทาง ตอนอยู่บนรถไฟ เกิดความกลัดกลุ้มใจอย่างหนัก เพราะกลัวว่า ตนอาจจะต้องติดคุกตามเจ้านายไปด้วย เมื่อเสียอกเสียใจ จนคอแห้งคอขม ไม่กินข้าวกินปลา พอรถไฟเข้าจอดเทียบชานชาลา สถานีลพบุรี จึงเกิดหุนหันพลันแล่น ลงจากรถไฟ แบกหีบสัมภาระที่มียาอันตรายซุกซ่อนอยู่ เดินไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายปลายทาง สมัยนั้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังไม่มี มีแต่ไฟฟ้าของเทศบาล ตั้งอยู่ทางไปวัดไก่ ซึ่งทำโรงปั่นไฟฟ้าใช้ในเขตเทศบาล ในไกร เดินเรื่อยเปื่อยจนพลบค่ำเข้าเขตเทศบาล มีแสงสว่างจากหลอดไฟของโรงแรมทหารบก จึงพักค้างแรมที่นั่น แต่ช่วงหัวค่ำ ไฟฟ้าที่เทศบาลปั่นเองหรี่สลัวลงมาก สว่างพอๆกับแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซ แต่ก็พอใช้นั่งเขียนหนังสือได้ ในไกร ลงมือเขียนจดหมายว่าจะกินยาตาย และขอตายที่ห้องพักในโรงแรมทหารบกแห่งนี้ ข้อความในจดหมายบอกอย่างละเอียดว่า เขาเป็นใคร ทำอาชีพอยู่ที่ไหน ชื่อและนามสกุลอะไร รวมทั้ง ต้นสายปลายเหตุ ที่ทำให้เขาตัดสินใจมากินยาตายที่นี่ด้วย เมื่อทางโรงแรมได้อ่านจดหมายเปิดผนึกแล้ว ขอให้ช่วยส่งข่าวถึงญาติมิตรของเขา หรือช่วยทำศพให้เขาด้วย แต่ชรอยในไกร ยังมีบุญคุ้มครองอยู่ ทำให้ตอนยกขวดยาพิษขึ้นดื่ม ไฟฟ้าเทศบาลที่ริบหรี่มาแต่แรก จู่ๆก็สว่างพรึบขึ้นมาอย่างฉับพลันทันด่วน พอแสงจากหลอดไฟเพดานสว่างจ้า ทำให้ในไกรสะดุ้งตกใจ ทำยาพิษหกจากขวดไปหน่อยหนึ่ง ในไกร ต้องวางขวดลงเพื่อตั้งสติ เขาได้มาเล่าให้หลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันฟังอย่างนี้ แล้วเล่าต่อไปว่า เมื่อตั้งสติได้ก็เกิดอารมณ์ใหม่ คิดขึ้นในใจว่า เอ เมื่อตะกี้ ไฟมันหรี่ตั้งแต่หัวค่ำ ตอนนี้ มันเที่ยงคืนกว่าเกือบจะตีหนึ่งแล้ว หนังรอบดึกเลิกคนก็ใช้ไฟน้อยลงมาก ไฟฟ้าเลยสว่างพรึบขึ้น หลังจากนั้น ในไกรก็มาขบคิดว่า ทำไมเราจะต้องมากินยาตายที่นี่ด้วย พ่อก็เป็นถึงมัคคนายกวัดอยู่จังหวัดแพร่ แม่เป็นคนใจบุญสุนทาน ถ้าพวกท่านรู้ว่าเราคิดสั้น เราจะทำอย่างไรดี เป็นนั้นว่าคืนนั้น จิตใจฟุ้งซ่านหนัก คิดโน่นคิดนี่นอนไม่หลับตลอดคืน พอรุ่งสางก็ตัดสินใจว่า อย่ากระนั้นเลย เราไปหาวัด ที่มีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีกว่า แต่เราไม่รู้จักวัดว่าอยู่ที่ไหนจะทำยังไงดี ตรึกตรองจนฟ้าสว่าง ก็แบกหีบสัมภาระเทิงๆออกจากห้องพัก ลงไปดื่มกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง แต่ข้าวปลายังกินไม่ลง ซดกาแฟร้อนแก้วเดียว ก็เดินแบกหีบไปถึงท่าโพ สมัยนั้น ยังไม่มีรถเมล์ประจำทาง หรือรถสองแถว มีแต่รถโดยสารที่เรียกว่ารถคอกหมู มีม้านั่งอยู่บนกระบะท้าย ในไกร ขึ้นรถคอกหมู ซึ่งวิ่งรอกระหว่างลพบุรีถึงสิงห์บุรี โดยไม่รู้ว่า จุดหมายปลายทางของรถคอกหมูอยู่ที่ไหน ตอนเดินแบกหีบสัมภาระ ผ่านมาแถวท่ารถ เด็กท้ายรถก็ช่วยยกหีบขึ้นหลังคารถ เรียกให้ขึ้นไปหาที่นั่ง พอได้เวลา รถก็แล่นไปทางสิงห์บุรี ในไกร ควักกระเป๋าจ่ายค่าโดยสารไป1 บาท แบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เขาบอกเท่าไหร่ก็ส่งให้ตามที่เขาบอก เด็กท้ายรถถามว่าไปไหน ก็ตอบว่าไม่รู้ เด็กก็ว่า ไม่รู้แล้วจะเก็บค่าโดยสารได้ยังไง จะไปลงท่าวุ้งหรือที่ไหน ถ้าไปถึงสิงห์บุรีก็1 บาท ติดรถคอกหมูไปเรื่อยเปื่อยไร้จุดหมาย จนรถแล่นมาถึงตลาดปากทางใกล้กับทางเข้าวัดอัมพวัน ตรงจุดที่เรียกกันว่าบางนา จู่ๆเครื่องรถคอกหมูก็เสีย ดับไปดื้อๆคนขับสตาร์ทยังไงเครื่องก็ไม่ติด เมื่อไปต่อไม่ได้ ในไกรก็ไม่สนใจว่า จะแก้ไขเครื่องยนต์ให้สตาร์ทติดได้ตอนไหน เห็นร้านกาแฟอยู่ในคูหาเดียวกับร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ลงจากรถนั่งกอดเข่าเจ้าจุกที่ร้านกาแฟ เจ้าของร้านถามว่าคุณจะไปไหน ก็ตอบเขาอย่างหมดอะไรตายอยาก ไม่รู้ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน ขอโอวัลตินร้อนมาแก้วหนึ่งเถอะ ดื่มโอวัลตินแล้ว สมองแล่นดีขึ้น เกิดสังหรณ์ใจอะไรขึ้นมาบางอย่าง ตอนนั้น รถยังสตาร์ทไม่ติด เลยบอกกับเด็กท้ายรถ ให้เอากระเป๋าเดินทางลงจากหลังคารถ แล้วกลับไปคุยกับแม่ค้าร้านกาแฟ ถามด้วยแรงสังหรณ์ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันว่า ทานโทษแม่ค้า แถวนี้ มีวัดกรรมฐานตรงไหนมั่ง ช่วยพาไปหน่อยได้ไหม ประจวบเหมาะว่า แม่ค้ารู้จักกับหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวันสิงห์บุรี จึงบอกนายไกรว่า รู้จักวัดอัมพวันเดี๋ยวจะพาไป ขอค่าแรง5 บาท พอตกลงส่งเงินให้5 บาท แม่ค้าก็แบกหีบให้ สมัยนั้นเรียกกระเป๋าเดินทางรูปทรงสี่เหลี่ยม ความหนาเกือบศอกว่าหีบ ต้องจ่ายเงินก่อนไม่งั้นไม่ยอมพาไป น่าอัศจรรย์ตรงที่ จ่ายเงินตามข้อตกลงเรียบร้อยปุ๊บ รถคอกหมูก็สตาร์ทเครื่องติดปั๊บ ไม่มีวี่แววว่าเครื่องจะเสียอะไรเลย วิ่งต่อไปได้อย่างสบาย เวลานั้นหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม อยู่ในโบสถ์หลังเก่า สมัยนั้น โบสถ์ยังอยู่ในป่าดงพงทึบ เป็นป่าแฝกกับป่าหญ้าคาแน่นไปหมด มีกุฏิกรรมฐาน3 หลัง หลังแรกเป็นแม่สะอิ่งสร้างไว้ พอนำทางไปถึงโบสถ์ คนรับจ้างแบกหีบ ก็วางหีบไว้หน้าโบสถ์แล้วลากลับ ในไกร เข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อจรัญ ซึ่งอยู่ในโบสถ์ ท่านจึงถามขึ้นว่า ใครน่ะมาจากไหนกันล่ะโยม ผมชื่อ ในบุญพัฒนาครับหลวงพ่อ ท่านเป็นพระดีพระขลัง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เห็นหนอ สำเร็จ ฌานสมาบัติได้เจโตปริยญาณ คือการอ่านใจบุคคลได้ เหมือนเปิดหนังสืออ่าน มานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่วัดอัมพวันยังเป็นป่า ทราบทันทีว่า ในไกรพูดปด ไม่ยอมบอกความจริง โกหกว่าชื่อในบุญนามสกุลพัฒนา แต่ท่านทราบแล้วก็เฉยเสีย ไม่ทักท้วงให้เขาอึดอัดใจ บอกให้เขาไปอาบน้ำอาบท่าให้หายเหนื่อยเสียก่อน พลางถามเหมือนรู้ใจว่า จะมานั่งกรรมฐานใช่ไหม ใช่ครับ พออาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่สดชื่นดีแล้ว ก็มานั่งพับเพียบเรียบร้อยตรงหน้าท่าน หลวงพ่อก็บอกฉันเมตตาจิตว่า เดี๋ยวนะ ก่อนหลวงพ่อ จะสอนการนั่งกรรมฐานให้ ฟังเทศนาธรรมสักหน่อยก่อน ปรากฏว่าการเทศของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แทงใจดำตรงกับชีวิตจริง ที่กำลังว้าวุ่นใจถึงกับคิดสั้น ในไกรเกิดความสะเทือนใจอย่างหนัก ร้องไห้ร้องห่มน้ำตาไหลเป็นเผาเต่า ท่านปล่อยให้ร้องไห้ จนสาแก่ใจแล้วก็ถามไปว่า มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรในใจก็บอกหลวงพ่อมาตามตรงเถอะ ในไกร บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในภูมิจิตภูมิธรรมของท่านอย่างสุดซึ้ง ยอมเปิดปากเล่าความจริงทุกอย่างให้หลวงพ่อทราบ เมื่อระบายความทุกข์เดือดร้อนให้ผู้บังเกิดเกล้ารู้ ท่านยิ้มเมตตาเมื่อฟังจบ พลางบอกกับในไกร เอาอย่างนี้นะโยม อยู่เจริญกรรมฐานที่วัดสัก7 วัน เริ่มรักษาศีล8เดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้ว ก็สอนแนวทางการเจริญธรรมกรรมฐานให้ฟัง เมื่อรับศีล8เสร็จให้เริ่มเดินจงกรมทันที เดินจงกรมให้ครบ1 ชั่วโมงนะ ครบกำหนดแล้วไปนั่งทำสมาธิในโบสถ์กับหลวงพ่ออีก1 ชั่วโมง กุฏิ3 หลังนั้นยังไม่มีพระมาอยู่ ทั้งวัดมีหลวงพ่อรูปเดียว เดินจงกรมนั่งสมาธิครบอย่างละ1 ชั่วโมงแล้ว ท่านก็ให้ตั้งจิตแผ่เมตตาถึงเจ้ากรรมนายเวรของในไกร รวมทั้งเจ้านายที่เคารพ คือผู้จัดการคนใหม่ด้วย โดยสอนว่า เราต้องตั้งหลักสู้ ไม่ต้องหนีใคร อย่าคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัว เราเป็นคนกตัญญู รู้จักกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ถ้าให้การกับผู้ตรวจสอบไปตามความเป็นจริง เจ้านายเราก็จะติดคุก จะให้การเท็จก็เท่ากับ ช่วยกันโกงเงินภาษีอากร ที่ได้จากประชาชนส่วนรวม เอาล่ะ โยมจงตั้งใจอธิษฐานดังต่อไปนี้ หลวงพ่อสอนให้เขาเอ่ยคำอธิษฐานตามคำขอของท่าน ข้าพเจ้า จะขอบวชเพื่อเจริญธรรมกรรมฐาน ไม่ใช่บวชเป็นพระ บวชนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด บุญใดที่ได้จากการเจริญกรรมฐาน ขอแผ่เมตตาไปให้ คณะกรรมการผู้สอบสวน และเจ้านายได้รับ ขอให้ผู้จัดการผู้มีพระคุณของข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้รองผู้จัดการที่หาเรื่องหาราวจนเป็นความกันนั้น จงมีความสุขความเจริญ ถ้าหากว่า ข้าพเจ้าเจริญพระกรรมฐานได้ครบถ้วนกระบวนการแล้ว ขอให้บุญกุศลนี้ จงช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด ตกลงในไกร นั่งสมาธิเดินจงกรม ทำทุกอย่าง ตามที่หลวงพ่อแนะให้ แล้วตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาดังกล่าวครบทั้ง6 วัน ถึงวันที่7ก็เตรียมจะกราบลาหลวงพ่อ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม เมตตาเล่าว่า ตอนนี้เกิดเรื่องน่าแปลกขึ้นมาเลย ร้อนไปถึงเจ้านายใหญ่ที่กรุงเทพ ไม่ใช่เจ้านายที่เป็นผู้จัดการคนใหม่ ซึ่งอยู่กันคนละแห่งกับวัดอัมพวันที่สิงห์บุรี การเจริญกรรมฐานอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วอธิษฐานจิตแผ่เมตตา อุทิศกุศลผลบุญนี่นะ ขอให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายทำกันด้วยใจจริง ทำจริงก็ต้องเห็นผลจริงๆในไกร ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญ บอกว่า ข้าพเจ้า หาทางออกไม่ได้แล้ว มีทางเดียว ที่จะหลบหนีความอับอายขายหน้าได้คือความตาย แต่ลูกๆก็ยังเล็กอยู่แบเบาะก็มี ขอให้บุญกุศลนี้ จงส่งไปถึงเจ้านายใหญ่ณบัดนี้ ขอให้เจ้านายจงเห็นใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะให้การตามความจริงก็ไม่ได้ เพราะท่านเป็นเจ้านายผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้ว พอในไกร เจริญกรรมฐานแล้วทำอย่างนี้ ในที่สุดเป็นยังไงรู้ไหม ปรากฏว่าเจ้านายใหญ่ที่กรุงเทพโทรเลขด่วนเลย บอกให้นายไกรมาพบโดยเร็วที่สุด นี่ญาติโยมทั้งหลาย เห็นไหม บุญกุศลจากการเจริญพระกรรมฐาน เจ้านาย โทรเลขบอกขอพบโดยด่วน ให้มาพบภายใน7 วัน ถ้าไม่มาตามกำหนด ถือว่ามีความผิดทางคดีอาญาอย่างร้ายแรง ฝ่ายภรรยาของเขา ไม่รู้ว่า จะไปตามนายไกรได้ที่ไหน รับโทรเลขแล้ว รู้แต่นายไกรเข้ากรุงเทพ ภรรยาเดินทางมาตามตัวที่กรุงเทพก็ไม่พบ พอดีมีลุงคนหนึ่ง หลวงพ่อจำชื่อแกไม่ได้ เป็นลุงข้างภรรยาเขา ฝ่ายภรรยาตามหาจนอ่อนใจ โทรตามบ้านญาติก็ไม่มีใครรู้ข่าวคราว ขอแรงลุงช่วยตามทีเถอะ ตาลุงคนนี้เป็นนักปฏิบัติจิต เจริญพระกรรมฐาน มีพลังทางจิตพอสมควร เมื่อรับปากจะช่วยแล้ว ก่อนจะเดินทางตามหาในไกร ก็เดินจงกรมนั่งทำสมาธิ แล้วอธิษฐานจิต ขอให้กุศลผลบุญช่วยดลบันดาล สามารถตามตัวหลานเขยพบให้จงได้ ตาลุงคนนั้นขึ้นรถไฟเดินทางมาถึงลพบุรี ก็นึกขลังลงจากรถไฟ ที่สถานีเดียวกับหลานเขย ลงจากรถไฟแล้ว แกจะเกิดจิตรู้ หรือมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่าง ขณะที่ตะเวนถามเข้าไปเรื่อยๆ ก็เดินมาเจอรถคอกหมูที่เป็นรถโดยสารคันเดิม เด็กท้ายรถก็คนเดิมนั่นแหละ ยกกระเป๋าเดินทางของแกขึ้นหลังคารถไปเลย พอรถแล่นถึงบางนา จู่ๆก็มีอันเป็นไป รถเครื่องเสีย สตาร์ทยังไงเครื่องก็ไม่ยอมติด นี่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มาก ที่เกิดเหตุคล้องจองกับคราวนายไกรหลายอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างไม่น่าเป็นไปได้ มีหนำซ้ำ ตาลุงคนนี้ ยังแวะนั่งร้านกาแฟเจ้าเดิม ถามเจ้าของร้านคนเดิม ว่า เมื่อ7 วันก่อนโน้น มีผู้ชายรูปร่างหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้ มาแถวนี้บ้างไหม ซึ่งน่าอัศจรรย์ใจมาก เพราะถามขึ้นทั้งๆที่มีข่าวในไกร เดินทางเข้ากรุงเทพแท้ๆดันมาถามหาแถวสิงห์บุรี ซึ่งอยู่กันคนละทิศละทาง และห่างไกลกันหลายร้อยกิโลเมตร เขาก็บอกว่ามี ตาลุงก็ขอให้ช่วยพาไปหา เขาก็เรียกค่าจ้าง5 บาท พอจ่ายเงินสดๆ5 บาท รถเจ้ากรรมที่ว่าเครื่องเสีย ทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติด จู่ๆก็สตาร์ทติดทันที เหมือนย้อนอดีตของนายไกรเกือบครบทุกประการ ยกเว้น การเข้าพักโรงแรมทหารบกอย่างเดียวเท่านั้น เพราะ ตะลุงแก่ไม่ได้แวะพัก พอติดตามคนแบกกระเป๋าเดินทางมาถึงวัดอัมพวัน นายไกรเห็นแกเข้า ก็น้ำตาร่วงทันทีเลยเพราะดีใจมาก ตาลุงก็เข้าไปกราบนมัสการท่าน เล่าให้หลวงพ่อทราบว่า เจ้านายของหลานชาย ให้ตามตัวด่วนภายใน7 วันนี้ ถ้าไม่รีบไปพบจะโดนคดี ข้างฝ่ายในไกร บอกว่า ความจริงแล้วไม่ได้หนีไปไหน ได้มานั่งเจริญพระกรรมฐานที่วัดอัมพวันเป็นเวลา7 วัน บัดนี้ครบ7 วันแล้ว สามารถแก้กรรมของเราได้ มั่นใจเหลือเกินว่า กรรมคงสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน จึงกราบเรียนกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ การกลับไปพบเจ้านายครั้งนี้ ถ้าการงานดิบดีเข้ารูปเข้ารอยดังเดิม ผมจะทอดกฐินทอดพระป่าให้ครบ7 วัด และเลี้ยงพระทั้งเช้าทั้งเพลอีก7 วัน แล้วผมจะมานิมนต์หลวงพ่อไป ท่านก็ให้ศีลให้พร ทั้งตาลุงและนายไกร ที่พ้นทุกข์พ้นร้อนหายใจได้อย่างโล่งอกกันเสียที การคิดสั้นฆ่าตัวตายไม่มีอีก ฝ่ายนายไกรก็ขออนุญาตออกจากวัด แวะไปที่ตลาดหาซื้อตะเกียงเจ้าพายุ เนื่องจากเมื่อก่อน ทางวัดอัมพวันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องปฏิบัติธรรมกรรมฐานกันไปตามมีตามเกิด ในไกร หิ้วตะเกียงเจ้าพายุติดมือมาถวายหลวงพ่อหนึ่งดวง กราบเรียนว่า ผมกำลังมืดบอดต่อชีวิต ได้มารับแสงสว่างในทางธรรมที่นี่ ขออนุญาตถวายตะเกียงเจ้าพายุ ไว้ส่องแสงสว่างให้ศรัทธาญาติโยม ที่แวะมาฟังเทศน์ แล้วปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อขอรับ ถวายเสร็จก็กราบลาพร้อมกับตะลุงคนนั้น รีบเดินทางไปพบตามคำสั่งด่วน หลวงพ่อได้ทราบในเวลาต่อมาว่า เจ้านายระดับสูงในกรุงเทพ คนละคนกับเจ้านายที่เขาเคารพเพราะเคยมีพระคุณ เจ้านายใหญ่ท่านสอบสวนอย่างละเอียดแล้ว เกิดความเห็นอกเห็นใจ รู้ว่า ในไกร ไม่มีความผิดคิดร้ายอะไร ที่ทำท่าเหมือนปิดบังอำอำอึ้งอึ้ง ก็เพราะ ความกตัญญูรู้คุณคน ไม่อยากให้การตามความจริง จนเป็นเหตุให้ผู้มีคุณต้องเข้าคุก ตกลงเจ้านายใหญ่อนุญาตให้ในไกร กลับเข้าทำงานตามเดิมได้ ส่วนผู้จัดการคนใหม่ให้พักงานไว้ก่อน และให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ป้องกันไม่ให้ทำการใดๆ อันเป็นเหตุให้เสียรูปคดี อันหนึ่ง ตอนกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมนั้น ในไกรถูกลงโทษ ในฐานะเห็นใจคนผิด ทำท่าจะไม่พูดความจริง แต่ก็ลงโทษสถานเบา เพียงแต่ตัดขั้นลดเงินเดือนลงไป2 ขั้นเท่านั้น นี่ บรรดาญาติโยมทั้งหลายเห็นไหม การเจริญพระกรรมฐาน แล้วตั้งจิตแผ่เมตตาไปนี้ เจ้านาย รับกระแสจิตของนายไกรได้หมดเลย ไม่ต้องซักถามอะไรกันมาก ทั้งยังทำให้เจ้านายใหญ่ในกรุงเทพเข้าใจตัวนายไกรดีขึ้นด้วย การเจริญพระกรรมฐานแล้วแผ่เมตตาจิต หลังจากเพิ่งออกจากกรรมฐานได้ผลดีเป็นความจริงแท้แน่นอน เดี๋ยวนี้ นายไกรก็ยังมีชีวิตอยู่ หมายถึงตอนที่หลวงพ่อเล่า ส่วนลูกเล็กๆที่ว่ายังแบเบาะ เรียนจบได้รับปริญญา มีงานดีๆทำไปหมดแล้ว หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวันสิงห์บุรี บอกว่า อำนาจแห่งการเจริญพระกรรมฐาน ตามแนวทางที่ถูกต้องในพระศาสนา น่าอัศจรรย์มาก เท่าที่เล่าไป ฟังดูเหมือนเหลือเชื่อเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นเรื่องจริง ขอให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย เวลามีทุกข์เดือดร้อน มีปัญหาชีวิตต่างๆที่คิดว่าแก้ไขไม่ได้ จงปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แล้วแผ่เมตตาให้คนที่เรามีปัญหากับเขา ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย หรือใครก็ตามที่ไม่ชอบเรา หรือติดขัดเรื่องธุรกิจ ให้มาเจริญพระกรรมฐาน ขอแผ่เมตตาให้พวกเขา แล้วส่วนกุศล คือผลของบุญอันนี้ จะย้อนกลับมาช่วยเรา ให้สำเร็จผ่านพ้นอุปสรรค มีความสุขความเจริญ สมตามความปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ